สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือศูนย์ห้า สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สงสัยอยู่ ซีลนะครับ ซีลข้อเหวี่ยง เพราะว่าลักษณะว่ามันเบา เบาไม่ค่อยลงนะครับเบาแล้ว ก็เหมือนจะดับนะครับ เวลาเร่ง ติดเครื่องใหม่ๆเร่งแล้วมันจะวูบนะครับลักษณะเหมือน เหมือนอากาศมัน มันไม่เข้าทาง ทางคาบูโดยตรงนะครับถ้าซีลข้อเหวี่ยงรั่ว อากาศมันก็จะเข้าไปทางซีลด้วยนะครับมันก็ทำให้ส่วนผสมบางครับ พอส่วนผสมบางมันก็ลักษณะมันก็เครื่องมันจะวูบประมาณนี้นะครับ อากาศมันจะเข้าไปมากกว่าน้ำมันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเปิด ดูซีลนะครับ ส่วนมากที่จะรั่วซีลนะครับมันจะรั่วด้านหลังนะครับ ด้านหลังเครื่องที่มีผ้าคัดอยู่นะครับเพราะว่า ด้านนี้นะครับ เวลาเราทำงานเครื่องติดนะครับเวลาเราทำงานตัดหญ้า จานคัดมันก็จะร้อนนะครับเพราะว่ามันก็สีอยู่กับผ้าคัดตลอดนะครับมันก็ส่งผลไปที่ ไปที่ตัวเครื่องนะครับทำให้ ส่วนนี้มันร้อนนะครับพอร้อนแล้วก็ ทำให้ ซีลข้อเหวี่ยงเสียง่ายนะครับ รั่วนะครับถ้ามันแข็งมันตาย มันก็รั่วนะครับ แต่ถอดดูก็รู้นะครับถ้ามันเยิ้มๆครับถ้ามัน เยิ้มนะครับถอดดูแล้วเราดู รอบรอบ รอบๆแกนเพลานะครับ ถ้ามันเป็นมีน้ำมันคราบน้ำมันเยิ้มออกมาก็แสดงว่าซีลข้อเหวี่ยง ซีลข้อเหวี่ยงรั่วแล้วนะครับ ลองดูนะครับ ครับดู ดูว่ามีคราบน้ำมันไหมครับ ถ้าเครื่องนี้ถ้าผม <coughs> จะไม่ผิดเครื่องนี้ผม เป็นเครื่องที่ร้านนะครับที่ลูกค้าซื้อไป ถ้าผมทำเครื่อง ผมทำเครื่องใหม่ครับ หมายความว่าถ้าผมเปลี่ยนเสื้อใหม่ ผมก็ต้องเปลี่ยนตัวซีลข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ ครับแห้งอยู่นะครับแห้งไม่เป็นไรนะครับสีไม่รั่วนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับแห้งอยู่นะครับ บริเวณรอบๆตัวเผาข้อเหวี่ยงนะครับไม่มีอะไรครับ ก็เหลืออีกจุดนะครับจุดนี้ จุดที่ ปากคาบูครับที่เป็นในตัว คอคาบูครับหรือว่าตัวต่อคาบูนะครับ ถ้าตัวนี้มันเป็นมันเป็นไฟเบอร์นะครับ บางครั้ง เรา อ่า ถอดคาบูบ่อยครับถอดเข้าถอดออกแล้วก็ขันน็อตยึดคาบูนะครับ ขันตึงบ้างไม่ตึงบ้างครับ ส่วนมากก็จะตึงนะครับขันตึงมากมันก็จะดึง มันน็อตมันจะมีน็อตฝังอยู่ที่ตัวไอ้ ตัวไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์คอคาบู เป็นน็อตตัวเมียนะครับฝังอยู่นะครับ เวลาเราขันน็อตยึดคาบู ครับเราขันแรงเลยครับดึง เราถอดบ่อยขันบ่อยครับ มันก็ทำให้น็อตตัวนี้มีปัญหานะครับบางทีก็ดึงน็อตออกมา จากตัวล็อกมันนะครับ มันทำให้ปาก คาบูไม่ไม่ไม่เรียบนะครับมันก็อากาศ อากาศเข้าได้นะครับเข้าระหว่าง ปะเก็น ตัวข้อต่อคาบูกับตัวปากคาบูนะครับ มันฟิวครับอากาศเข้าได้มันก็ ส่วนผสมก็บางครับเบามันก็ไม่ค่อยได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะก็เหมือนกับไออาการซีลข้อรั่วนะครับ ครับเดี๋ยวก็ลองพิจารณาดูที่ ตัวนี้ทีนะครับตัวไอคอคาบูนะครับ ครับก็จะลองถอด อดูไอ้หน้าแป้น หน้าแป้นในตัวคอคาบูนะครับหรือว่าตัวต่อคาบูนะครับ ประเก็นตอนนี้ไม่ตอนนี้ไม่ขาดนะครับไม่มีปัญหาหมายความว่า ตัวนี้นะครับตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับดำๆนี่เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่า หน้าคาบูไอ้หน้าแป้นตัวนี้ครับบางครั้งมันไม่เรียบนะครับ มันจะมีน็อตฝังอยู่นี่นะครับ เวลาเราขันน็อตยึด คาบู ดึงดึงไปก็น็อตที่มันฝังอยู่มันก็ขึ้นมาข้างบน มันก็ทำให้ปากตัวนี้ไม่ไม่เรียบนะครับมันจะนูนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจดูนะครับตรวจดูสภาพก่อนนะครับมันเป็นไง หน้าก็เรียบดีเลยนะครับไม่ไม่บวมไม่ไม่ไม่นูนไม่อะไรนะครับ คราวนี้เราต้องมาครับลองมาปรับดูตัวนี้นี่ครับ ปรับดูเข็ม ลูกเร่งดูอีกทีนะครับ เอในตัวลูกเร่งมันจะมีแหวนแบบนี้แหวนหนึ่งตัวนะครับลองอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมครับสีขาวๆ เดี๋ยวเงี้ยให้ดูกันเลยครับ ครับนี่ครับ มันจะลองอยู่อย่างนี้นะครับลองอยู่ข้างล่างแบบนี้หนึ่งตัว คราวนี้เราจะเอาตัวบนครับมาหนุนอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อให้ เข็มเข็มเร่งตัวนี้มันยกตัวขึ้นอีกหน่อยนะครับเราไม่ต้องไปไปปรับล็อก ให้มันลงมาข้างล่างนะครับ มันก็ทำได้สองวิธีนะครับถ้าเราปรับล็อกตัวนี้ลงมาข้างล่าง กับเราเอาแหวน ที่อยู่ข้างบนนะครับมาลองข้างล่างอีกตัวนะครับ แต่ว่าความหนาหรือว่าระยะมันก็จะไม่เท่ากันนะครับ แหวนนี่มันจะบางกว่าหน่อยนะครับแต่แต่ถ้าเราปรับเอาล็อกลงมาข้างล่างเป็นล็อกที่สองนะครับนับจากข้างล่าง ไอ้นับจากปลายเข็มไปนี่ครับ มันก็ทำให้เข็มลูกเด้งนี้ขึ้นครับ ขึ้นมาตำแหน่งบนอีกหนึ่ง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 ระดับนะครับ มันก็เป็นการ กินน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเอาแหวนรองมันก็ ระยะมันจะมันจะบาง มันจะ มันจะบางกว่าล็อกของตัวเข็มนะครับ มันก็กินน้ำมันไม่ไม่มากครับเหมือนเรา เราขยับล็อกมาข้างล่างนะครับเข้าใจนะครับ โอเคครับเราก็ใส่คืนครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาลองติดเครื่องดูว่า มันยังสะดุดไหมครับตอนเร่งครั้งแรกมันจะสะดุดไหมครับ พูดง่ายๆคือว่ามันเร่งแล้วมันไม่ มันไม่ติดมือตอนแรกนะครับปกติเร่งมันต้องเร่งได้เลยนะครับอันนี้มัน มัน drop มันสะดุดหน่อยนะครับ บางทีก็ดับไปเลยนะครับ ก็จะลองติดดูนะครับ ใส่ชุดหม้อกรองอากาศด้วยนะครับ เราจะได้รู้จักว่ามันเร่งมันมีปัญหาไหมครับตอนเราเร่งตอนแรกมันจะสะดุดอีกไหม ลองดูนะครับ จะเร่งวูบคือเก่าไหมเหมือนเก่าไหมเหมือนเดิมไหม ก็โอเคแล้วครับสรุปว่า ครับต้องปรับเข็มน้ำมันช่วยนะครับ อาการที่ว่าเร่งแล้วมันวูบวูบลูกครับเร่งตอนแรกมันจะวูบ คล้ายๆจะดับอย่างนี้ครับแล้วก็ปรับ ที่เข็มเร่งครับ โดยการเอาแหวนครับมาลองข้างล่างอีกหนึ่งตัวครับ ปกติมันจะมีตัวเดียวนะครับเราก็มาลองอีกหนึ่งตัว ครับ ครับอีกวิธีหนึ่งครับ ถ้าไม่เอาแหวนมาลองเราก็ปรับ ปรับไอตัวกิฟกิฟล็อก ล็อกที่ตัวเข็มเร่งนะครับ ที่ว่ามีห้าห้าร่องห้าล็อกนะครับ เอามาอยู่ล็อกที่สองนะครับกระเยิบจาก ข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ อีกหนึ่งล็อกนะครับ ถ้านับจากข้างล่าง นับจากปลายเข็มไปก็จะเป็นล็อกที่สองครับ อันนั้นก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่ามันก็ ก็จะเปลืองน้ำมันสักหน่อยนะครับ มันก็กินน้ำมันนะครับ กินน้ำมันนะครับ โอเคนะครับ